หลังเปิดตัวว่าไม่โสดแล้วก็สาดความหวานผ่านโซเชียลแบบรัวๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวโบว์ ซุปเปอร์วาเลนไทน์ที่สะดุดรักกับหนุ่มเบิร์ดนักดนตรีวงโจ๊กเกอร์แฟมิลี่งานนี้รักแฮปปี้ถึงขั้นมีคุยเรื่องแต่งงานกันไว้แล้วด้วย
คิดนานไหมว่าจะเปิดตัวเลย
คิดนานไหมไม่คิดนานหรอกเนาะเรารักใครชอบใครเราก็เปิดเลยแหละแต่เขาอะขี้อาย
อ๋อ
เขาไม่ค่อยได้ออกสื่อคือน้อยมาก
คนนี้คบกันมานานหรือยัง
สักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่คบหาดูใจกันไป
น่ารักค่ะน่ารักแล้วก็ อย่างที่ตรงๆกันเลยก็คือมีความเข้าใจกันเพราะว่าเราสายอาชีพเดียวกัน งานก็เยอะเหมือนกันแทบเดือนนึงแทบจะไม่ค่อยได้เจอกันค่ะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ตรงกันเงี้ยแทบจะไม่ได้เจอกันเลยเขาจีบพี่นะ <laughs> เขาจีบพี่นะ เขาตามหยอดอยู่ใน Facebook พักหนึ่งค่ะ แต่เราก็ชอบผู้ชายขี้เล่นอยู่แล้วด้วย
สเปคเลยใช่ไหม สเปคเลยไหม
สเป คค่ะ อ่อนกว่าพี่โบ3 ปีค่ะแหวนเป็นของขวัญปีใหม่ ของขวัญปีใหม่ค่ะเป็นแหวนคู่ค่ะ
คุยเรื่องอนาคตกันแล้ว
ใช่ค่ะก็จริงๆก็คือพี่โบก็อายุมากขึ้นแหละจริงๆมันจะช้าหรือเร็วอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เวลาเราเข้าใจกันรักกันแต่ตอนนี้อยู่ที่เงิน อยู่ที่เงินตัวเดียวเลยค่ะเก็บเงินก่อนเพราะใช่เราคุยกันว่าเราจะไม่รบกวนผู้ใหญ่ ถ้าจะแต่งเราก็จะใช้เงินเราเองนั่นแหละช่วยกันทำงานก่อน
ส่วนเรื่องทัวร์คอนเสิร์ตในปีนี้ถือว่าแน่นมากค่ะ แถมยังได้ชิมลางการแสดงในภาพยนตร์เป็นครั้งแรก เจ้าตัวบอกเลยว่าทั้งตื่นเต้นแล้วก็หนักใจ เพราะเป็นบทที่ยากสำหรับตัวเอง
เรียกว่าเดือนนี้ก็งานแน่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างพี่โบคิวงานแทบทุกวันอยู่แล้วแล้วพี่บอลเขาก็คิวงานแทบทุกวันอยู่แล้วเหมือนกัน
เห็นล่าสุดมีจะไปชิมลางทางการแสดงด้วย
ใช่ค่ะได้มีโอกาสไป fitting หนังภาพยนตร์เรื่องหนังหน้าครูของพี่บุ๊กปริญญาค่ะตื่นเต้นค่ะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกันค่ะแล้วก็ได้เล่นเป็นนางรำในคณะละครนางร้ายนะแต่จะร้ายแค่ไหนก็รอดู
มีความแบบยากง่ายยังไงบ้าง
ยากเลยแหละพี่บอกว่าร้องเพลงง่ายกว่าแต่ว่าพี่ๆเขาก็คอยให้กำลังใจแหละว่าของมันต้องลองเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีโค้ช acting คอยสอนอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวลองดูก่อนเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ